เรื่องของการตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับหลวงตา
ถ้าทำจริงๆอ่ะสัจจะคือความจริงนะ
ครับ
อธิษฐานก็ความมั่นนะ จริงจังและมั่นคง ในสิ่งที่เราอธิษฐานนะ ที่เราปฏิบัตินั้นนะ ที่เราอธิษฐานอะไรนะ ทำมั่นคงจริงๆอ่ะ ทะลุทะลวงตุ
ครับ
ทะลุทะลวงนะ
สัจจะนี่เป็นกำลังมากนะ
โอ้มากอ่ะคนมีสัจจะ สัจจะมันความจริงไง อธิษฐานก็ความมั่นไง จริงจังและมั่นคง ในสิ่งที่เขาอธิษฐานแล้วแหละ อธิษฐานอะไรอ่ะ ถ้าทำจริงๆอ่ะสำเร็จแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแต่ว่า
ได้หมดแล้ว
ทำแล้วสำเร็จ
ได้หมดแล้ว เรื่องเล็กน้อยๆก็อธิษฐานน้อยๆหน่อย
ครับ
เรื่อง มากๆก็อธิษฐานยาวหน่อยอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
พลังงานเยอะหน่อย
มีไหมครับหลวงตาที่ว่าเขา ตั้งสัจจะอธิษฐานให้คนอื่นเนี่ย
ให้คนอื่นเนี่ยได้เร็วกว่าให้ตัวเองด้วย
อย่างกรณีเนี่ยครับที่เขาบอกว่าคือแม่ชีเขาบวชมา5 ปีแล้วเขาก็ อธิษฐาน ให้ อีกคนหนึ่ง เหมือนขายที่ได้ โดยใช้บุญที่เขาบวชมา5 ปีทั้งหมด
ก็นั่นแหละ
อธิษฐานปุ๊บและสรุปว่ามันได้จริงๆเนี่ย
ได้ ถ้าเขาทำจริงๆอ่ะ
ครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าไอ้สิ่งที่เขาบวชมา5 ปีเนี่ยแล้วเขาเอาไปอธิษฐานช่วยเรื่องนี้เนี่ยคือบุญนั้นน่ะมันหมดไปแล้วใช่ไหมเขาต้องเริ่มใหม่ถูกต้องไหมหรือยังไง เพราะเขาใช้5 ปีที่เขาบวชมาอธิษฐานเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่
ถ้าเขาอธิษฐานใหม่เขาก็ทำใหม่ต่อใหม่อีก
ก็ต้องสร้างเหตุ
หรืออาจจะต่อเป็น20 ปีหรือ10 ปีอะไรเนี่ย
ครับ
อธิษฐานใหญ่ก็ยาวหน่อยไง
ครับ
ฐานน้อยก็สั้นหน่อย ถ้าขอก็เร็วหน่อย ขอเลยไง
ขอเลยฮะ
ใช่
ครับ
ถ้ามีก็ได้ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ ถ้ามีความผูกพันกับหลวงพ่อนะเคยช่วยท่าน หรือไม่ตัวเองมีนะเขาก็ได้อยู่นะขอเนี่ย
ครับ
เพราะบางคนก็ขอได้แต่บางคนทำไมขอไม่ได้อะ
มันอยู่ที่ความผูกพันความเกี่ยวข้องครับ
ถูก มันที่อยู่ที่เคยช่วยท่านไว้ไหม
อ๋อ
ช่วยแบบไหนอ่ะ หรือไม่ตัวเองมีอยู่
ช่วย ครับ เพราะบางคนก็ขอกับหลวงปู่ได้บางคนก็ขอกับพี่ครุฑได้บางคนก็ขอกับพี่ยักษ์ได้บางคนก็ขอกับพี่นาคได้
ใช่ ถูก ผมเคยผูกพัน เคยมีบุญคุณต่อกัน
ครับ ขอเขาแล้วเราต้องไปใช้คืนอะไรเขาหรือเปล่า
ขอเขาแล้วเนี่ยคือมันมีความผูกพันอยู่แล้วไง
อ๋อมีพระคุณต่อกันมาในอดีต
ใช่ ถึงจะได้ไง ถ้าไม่มีก็ต้องตั้งสัจจะ
ครับ
ต้อง ให้ท่านช่วยจะ สวดมนต์ภาวนาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ย แผ่ให้ท่าน
อ๋อถ้าขอแล้วสำเร็จก็จะสวดมนต์และแผ่ให้ท่าน
ทุกครั้ง ไม่ใช่ถ้าไม่มี
เริ่มใหม่
ใช่
ครับ ทีนี้ย้อนมาเรื่องของการหล่อพระนะครับหลวงตา ที่เขาบอกว่าหล่อพระชำระหนี้สงฆ์ทีนี้ เขาจะอธิษฐานอย่างไรสมมุติว่าเขาอยากร่วมหล่อพระกับหลวงตาแล้วจะเอาอันนี้คือเขาไม่รู้ว่าเขาเคยติดหนี้มาในภพชาติก่อนหรือเปล่าหรืออดีตเนี่ย
มันได้อยู่แล้วตุ ทำละนี่เพราะรอโพธิสัตว์บารมีเต็มไว้หลวงปู่เนี่ย
ครับ
ของบารมีหลวงปู่ท่านแปลให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราอะ ที่เคย บนบานศาลกล่าวที่เคยอะไรก็ตามฮะจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีอะไรประมาณเนี้ยเอากระแสหลวงปู่เนี่ยไปที่เขาตลอด
ครับ
รูปลักษณ์ที่เราสร้างเนี่ย จนกว่ารูปลักษณ์หลวงพ่อไม่มีแล้วนะ
ครับ
มันก็ใช้เวลา 2,000 ปีนู่นแหละ แต่ก็ไม่แน่อาจจะ ไวกว่านั้นเพราะว่าอยู่ที่การดูแลรูปลักษณ์
ครับ
อยู่ที่ตั้งไว้ตรงไหน รูปลักษณ์อย่างเงี้ย100-200 ปีมันก็เสื่อมใช่ไหมอย่างปูนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่50 ปี หรือ100 ปี
ครับ
ถ้าไม่มีใครดูแลมีไม่ใคร รักษามันก็เสื่อมไป ก็พังไป เป็นผงไปอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นรูปลักษณ์เนี่ย
โลหะ
โลหะก็
นานหน่อย
สนิมกิน
อ๋อสนิมกิน
เอาไม่มีใครดูแลสนิมก็กินไง ถ้ามีคนดูแลก็เช็ดอยู่เรื่อยๆเนี่ยสนิมมันก็ไม่กินไง
ครับ
เดี๋ยวไม่ก็ปิดทองสนิมก็ไม่ก็ มาอยู่ที่ผู้ดูแลไง
แล้วอย่างพระโลหะเนี่ยหลวงตาทำไมถึงมีที่เขาว่าพระธรรมธาตุขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้ยมีตั้งแต่สมัยท่านแล้วฮะมีมาเกาะตามซอก สีขาวๆ
ครับ
เป็นผุยๆถ้าอยู่นานน่ะจะเกาะตัวเป็นแก้วนั้นน่ะ
อ๋อ เป็นผลึกเลยนะ
แต่ คนไปปัดออกก่อนบางคนก็เอามาเป็นผง
นึกว่าฝุ่น เป็นมวลสารนะ
ใช่ สร้างพระต่ออะไรประมาณนี้
ครับ เพราะเขาคิดว่ามันต้องขึ้นแต่เนื้อที่เป็นเนื้อปูนอะไรเงี้ยเนื้อโลหะมันทำไมมันดู
โอ้โห เนื้อโลหะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้
พระหลวงปู่ยังขึ้นพระธาตุเป็นเม็ดเลยทุก
อ๋อ
เกาะเป็นเม็ดเลยเกาะตามซอกนะซอกนิ้วเท้านิ้วเท้านิ้วมือ ตามซอกเนี่ย
ครับ แล้วอย่างพวกที่เขาว่าพระธาตุเสด็จอะไรอย่างนั้นนะฮะคืออะไรฮะ
โอ้ในยุคนี้ ค่อนข้างจะยากนะ แต่ถ้าเป็นยุคโบราณนะมีอยู่ฮะ พระธาตุอย่างเนี้ยอย่างแม่แตงนะพระธาตุจอมแวะกับธาตุจอมกิติเนี่ย โบราณเนี่ย
เห็นบ่อยนะ
พระธาตุเสด็จหากันบ่อยๆ คำว่าพระธาตุเนี่ย สมัยที่หลวงตาอยู่บนพระธาตุเนี่ย ถ้าพระธาตุมาเนี่ยมันจะสว่าง
ท้องฟ้าคือสว่างเลย
สว่างยิ่งกว่ากลางวันอีก
มืดๆอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้นะ
เห็น ใช่ สว่างอยู่ๆก็มืดไปพอดับก็มืดเลย เรียกพระธาตุเสด็จมันก็เสด็จ ลอยช้าๆไปนะ
ไม่ใช่ UFO นะ
ไม่ใช่ <laughs> อยู่ๆก็หายไป
อ๋อ
หายเข้าไปในพระธาตุนั่นแหละ ในยุคนี้คงหาไม่เจอคงไม่เจอแล้ว
ไม่ค่อยมีใครมาดูท้องฟ้านะ
ยุคเจริญ ทางวัตถุ
ครับ แล้วที่เขาว่า UFO นั้นมีจริงไหมครับ
ก็มีอยู่นะทุก
มีนะ
มนุษย์ต่างดาวมี
เราจะใช้ประโยชน์จากพระธาตุยังไงครับสมมติว่าคนที่เขามีพระธาตุอะไร
โมทนาสาธุ กับผู้ที่ไม่เกิดละที่เป็นพระธาตุนะ
ครับ
คือประโยชน์ไม่แค่นั้นแหละ ประโยชน์ให้เขารู้ว่ามีจริงๆกันเอง
แล้วทำไมท่านถึงเคลื่อนย้ายได้อะ
เคลื่อนย้ายได้ทุก บอกไม่ถูกมันอาจจะเคลื่อนย้ายโดยเทวดาก็ได้
เพิ่มได้ด้วยนะ
บางองค์เนี่ย กระดูกเป็นแก้วข้างหนึ่งแล้วก็เป็นกระยังกระดูกก็ยังอยู่คนละข้างเลยชิ้นเดียวกันเนี่ย
กระดูกยังไม่เต็มทั้ง
ใช่
ชิ้น
เป็นแก้วยังไม่เต็มยังมีเลย
เกิดจากการฝึกนะ
เกิดจากการฝึก จิตภาวนา เกิดจากจิตคือจิตเราเนี่ยควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่ ถ้าจิตมันหมดไม่มีอะไรเนี่ยท่านอธิบายว่าสิ่งที่พระธาตุเป็นพระธาตุได้คือเส้นผม กับกระดูก
ครับ
ที่เป็นแก้วได้เนี่ยนะ เพราะมันเป็นธาตุที่แข็งไง
ครับ
มันก็ได้เปลี่ยนเป็นแก้ว เคยเห็นนะ พระผม เส้นเกศาบางองค์เนี่ย ขึ้นหนึ่งครึ่งหนึ่งยังมีเลย
โอ
เป็น้แก้วไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งยังกำลังลามไง
<laughs> คือจำเป็นไหมครับหลวงตาว่าต้องเป็นแต่พระสงฆ์หรือพระหลวงตาเคยเห็นฆราวาสมีเป็นแก้วไหมครับ
ฆราวาสมีฆราวา สที่สำเร็จแล้วไม่เกิดแล้วก็เป็นนะถูก
โอ้
เป็นทุกองค์เป็นทุกคนนะแต่ว่าสีจะไม่เหมือนกัน จะขุ่นหรือจะใสเนี่ยมันอยู่ที่บุญบารมีด้วย
อย่างช่วง วันพระวันโกนนะครับหลวงตาถ้าเกิดมันมีอาการแปลกๆขึ้นกับตัวเองนะครับเราจะป้องกันตัวเองยังไงให้คลื่นไม่ดีมัน
อยู่กับพระนะ
ไม่มากระทบเนี่ย
อยู่กับพระ คือการสวดมนต์เนี่ยนะตุ บางคน ไม่เข้าใจนะ ถ้าคนเข้าใจเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะอย่างคนป่วยนะ ไม่นานก็หายนะ เพราะจิตอยู่กับพระ อย่าหนีไปไหนไง อย่าอยู่กับพระก็คือสวดมนต์ไปด้วย มองภาพพระไปด้วย คือถ้าคิดถึงบอกว่าคุยทางโลกเนี่ยจะไม่มีแล้วมีน้อยมา ยิ่งอารมณ์ไม่ดีนะยิ่งกลับมา คือกระทบทางอารมณ์เนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกาย สิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอยู่เนี่ยกระทบในคลื่นไม่ดีเนี่ยอย่าต้องรีบกลับ เพราะคลื่นไม่ดีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วมันอันตรายไหมล่ะ อันตรายต่อธาตุไหม ถ้าเรากลับมาถึงหาพระปั๊บเนี่ยกลับมาหลวงปู่ดูหรือกลับมากำพระเนี่ย คลื่นของพระเนี่ย มันก็จะ เข้ามาแทน คลื่นมันติดต่ออ่ะอย่างว่าคลื่นมันเสถียรคือคลื่นติดต่อ มันไม่ไปทางโลกนานไง
พระก็เอาไว้เปลี่ยนคลื่นนะ
ถู
คือหลายครั้งที่เราลองดูอารมณ์ตัวเองถ้าอารมณ์ไม่ดีเรามากำพระปุ๊บมันหายไปครึ่งหนึ่งนะ
กต้องเลยฮะเพราะจิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่เราอยู่เนี่ย ถ้าเราไปรับคลื่นไม่ดีเนี่ย ธาตุมันก็ไม่ดีอยู่แล้วฮะเพราะจิตมันควบคุมอยู่แล้วไง ใช่ไหมเหมือนคิดมากอ่ะ คิดมากอ่ะ <laughs> มันก็เบอร์เบอร์อยู่แล้ว คิดไปคิดมาเนี่ยเพราะจิตมันนำคลื่น จิตเป็นตัวนำมาไง สิ่งที่เราคิดนั่นน่ะคิดมามันก็มาที่ธาตุ เหมือนเราคิดถึงในอดีตที่มีความทุกข์อ่ะใช่ไหม อาการของความทุกข์ถ้าคิดนานๆเข้าน้ำตาก็ไหลแล้วถ้าทุกข์มากอ่ะ มันไปบีบทุกส่วนในร่างกาย ก็ความทุกข์อ่ะ
ครับ คนเราเลยเปลี่ยนแปลงโดยอารมณ์นะ
ถูกนะ ถ้าทุกข์มากอะถ้ามีอารมณ์เป็นทุกข์บ่อยๆเนี่ยก็ชินละ
ครับ
เริ่มหงุดหงิดแล้ว
ตามสภาพแวดล้อมสังคมที่อยู่เลยนะ
ถูก เริ่มละแก้ยากแก้ไขยากแล้วท่านบอก
โอ้
ต้องเปลี่ยนเร็วๆต้องเปลี่ยนคลื่นเร็วๆ ขึ้นมาอยู่กับพระที่ตอนที่หลวงตาไปฝึกกับท่านนะมันไม่มีอะไรพุทธศาสตร์ท่านบอกทรงอารมณ์ให้ดีอะ อยู่กับอารมณ์อยู่กับพระนี่แหละเองไปไหนก็ปลอดภัยท่านบอก
ครับ หลายคนที่เขาทำงานเนี่ยหลวงตา เขาก็เอาอย่างเอารูปหลวงปู่ไปตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานเปลี่ยนหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นรูปหลวงปู่หลวงตาเนี่ยฮะ
ก็ถูกฮะ
เขาบอกเอาไว้เปลี่ยนคลื่นเวลาโดนเจ้านายโดนเพื่อนร่วมงานเลยพอเห็นมันก็เปลี่ยนเลยฮะ
แล้วมอง ใช่
อืม
เป็นการเปลี่ยนคลื่นไม่ดี
ครับ
เหมือนเขาห้อยพระห้อยทำไมอะ ห้อยให้จิตมันนึกถึงพระไง
อื
หลวงพ่อท่านบอกพระเนี่ยมันสว่างอยู่แล้ว
ม
พระทุกองค์สว่างหมดละแต่สว่างน้อยสว่างมากก็อยู่ที่คนอธิษฐาน
ครับ ครับ
มันอยู่ที่คนสร้างท่านบอก ถ้าจิตเองอยู่กับพระพระสว่างจิตเองสว่างนะมันก็เป็นเนื้อเดียวกันนะ
ครับ
เนื้อเดียวกันบ่อยๆมันชินไหม
อืม
คนก็ต้องติดพระ ใครว่ายังไงกูก็ไม่สนใจแล้วกูติดอ่ะ <laughs> ติดพระเดียวกว่าติดอย่างอื่นนะ
ครับ เพราะทุกครั้งที่ห้อยพระเราจะรู้สึกว่าเราสบายใจนะ
ถู
วันไหนลืมห้อยแล้วต้องรีบกลับบ้านมาเอาพระเนี่ย
กนั่นน่ะคือมันติดน่ะมันเป็นสายใยไง
อ๋อครับ
นั่นเขาจะห้อยพระทำไมโบราณ คนไม่เข้าใจฮะ <laughs> เหมือนทำไมต้องเอาน้ำไปถวายพระภูมิเอาน้ำไปถวายพระ
ระลึกถึง
พุทธานุสติ
ครับ
สังฆานุสติ แล้วก็เทวดานุสติ ตามระลึกถึงเขาอะ นึกถึงเขาเนี่ยนะนึกด้วยความนอบน้อมเขาช่วยเราได้นะตุ
ครับ
ไม่ใช่ไปประมาทเขาเนาะตัวเองยังไม่ได้เป็นไม่รู้ตายแล้วจะเป็นเทวดาหรือไปไหนยังไม่รู้เลยแต่กระจอนนี้เขาเป็นเทวดานะ
อ่า
แต่ว่าเขามีความสุข
ครับ พุทธคุณมาจากไหนฮะ
พุทธคุณมาจากพลังงานพุทธะที่ทิ้งไว้ในโลก ถามว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ย เวลาท่านนิพพานเนี่ย ปรินิพพานหรือนิพพานไม่เกิดนั่นนะ ท่านเอาไปด้วยไหมล่ะ ไม่ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยนี่คือพุทธคุณ
ครับ
ยิ่งพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้เต็มแผ่นดินเนี่ยโพธิสัตว์เยอะแยะ ช่วงที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดบารมีท่านก็ทิ้งไว้นะ ท่านเรียกว่าไตรสรณะเอามาเป็นประโยชน์ได้
ครับ
พิสูจน์ได้โดยท่านบอก เอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตนี่แหละ
อย่างเมืองที่เคยเจริญทางธรรมะมากๆนะครับหลวงตา
เข้าไปมันก็เย็นนะทุก
ทำไม แต่มันก็มีการเสื่อมสลายลงไปนะ
มันเจริญและเสื่อมอยู่แล้วโลกเนี่ยแต่พลังงานไม่สูญไปจากไหนนะมันซ้อนๆกันอยู่ทุก ซ้อนกันอยู่ จาก ใหม่ๆก็หยาบหน่อย สมมติว่าวิญญาณตายตรงนี้นะวิญญาณตายเนี่ยตายเยอะๆเนี่ยนะ ตายโดยอุบัติเหตุเนี่ยนะ มันก็หยาบละตุ
ครับ
ตายปั๊บเนี่ย 2-3 วันลองไปนอนเนี่ย สัมผัสได้แน่นอนเลย พอหลายปีหลายปีเขาเนี่ยวิญญาณก็ไปตามกรรมของเขา มันก็หยาบจากหยาบมันก็เป็นละเอียดอ่ะ พอคนใหม่เข้ามาอยู่มันก็ทิ้งพลังงานใหม่เข้าไป ทับถมเข้าไปอยู่นั่นน่ะ
ครับ
เวลาดูสมัยก่อนนะฝึกกับท่านเนี่ยต้องดูเป็นยุคนะตุ
เป็นยุคเลยฮะ
ยุคอะ สมมติว่าจะดูอดีตเนี่ยบอกผมอยากรู้อดีตผมเนี่ยงงเลย อดีตเองชาติไหนล่ะ
ครับ
ท่านก็จะถามว่าเองชาติไหน เองก็ต้องบอกว่าชาติที่แล้ว
ชาติล่าสุด
สองชาติที่แล้วประมาณนี้แหละ
ครับ บอกกับหลวงปู่
ก็บอกกับท่านไง
ครับ
ถ้าอยากรู้เองก็ต้องฝึกเองถ้าอยากรู้เร็วก็ถามท่านเลยไง ปัญหาอย่างเดียวว่าติดต่อท่านได้ไหมแค่นั้นเอง <laughs> ถ้าติดต่อท่านได้ก็โอเค โอ้ยหลวงพ่อนี่ติดต่อง่าย ขนาดมองสบายๆท่านยังยิ้มเลย คือ รูปลักษณ์ของ ผู้ที่มีบุญบารมีอ่ะ ยังไม่ได้รวมอ่ะ สัมผัสง่ายนะทุ เนี่ยมองภาพท่านบ่อยๆเนี่ยท่านก็ยิ้มแล้ว แต่ท่านมองภาพเราละไม่มีทางจะยิ้ม
ครับ
เพราะบุญมีเท่าไหร่เราเนี่ย ส่วนใหญ่จะกินหมดแล้ว อ้าวกินมาแล้วมารับเศษแล้ว
ครับ
ไม่ได้ทิ้งไปเลยแต่หลวงพ่อท่าน ทิ้งนะทิ้งไว้นะ สมมติว่าท่าน100 ปีเกิดทีในยุคนี้นะท่านเกิดทำตายเกิดทำตายท่านไม่ได้เกิดมาเสวยบุญไง ทิ้งไว้อย่างเดียวเลยอย่างหลวงพ่อเอา เกิดมาก็ อายุ21ก็บวชแล้ว บวชแล้วก็ไปธุดงค์นิดๆหน่อยๆ20 กว่ากลับมาอยู่วัดก็ไม่ออกจากวัดเลยอ่ะ
ครับ
จนอายุ80 กว่าๆลองคิดดูทิ้งไว้ไหมล่ะ
โอ้โห
ไม่ได้เกิดมาเพื่อ <laughs> โอ้โหเสวยบุญอะไรเลยทิ้งอย่างเดียวเลย เอาไว้รวมทีเดียวท่านบอก
ขนาดเต็มแล้วยังไม่ยอมใช้เลยนะหลวงตาเก็บต่อนะ
เขาไม่ไปเสวยบุญหรอก
ครับ
โพธิสัตว์มันชิน
ความเคยชินที่สร้างมา
ความเคยชินในการเหมือนเองทำธุรกิจเหมือนเองเป็นพ่อค้าเป็นอะไรก็ความเคยชินเนี่ย ถ้าเองชินแล้วเนี่ยนะไม่เองทำเองง่อมแน่นอนเลยท่านบอก <laughs> เหมือนพ่อค้าเนี่ย พอยกให้ลูกแล้วโอ้กูไม่รู้จะทำอะไรละเพราะความเคยชินที่เขาขยันนะขยันทำ
ครับ
จะต้องให้เขาช่วยไง
เวลาเราขออะไรจากหลวงปู่นี่เราขอยังไงฮะหลวงตา
หลวงปู่ขอสตังค์ หนูจะสวดมนต์หนูจะไม่ดื้อไม่ซนสวดมนต์ตลอดเวลาไง ถ้าสวดมนต์ตลอดเวลาได้ขอได้แน่นอน ไม่มีใครทำได้หรอก ตลอดเวลาสรุปหายใจเข้าออกทำได้ไหม คนที่ทำได้คือคนค่อยๆทำ <laughs> ทำไม่หยุดใช่ไหมล่ะทำนานนานเข้านานเข้าหลายปีเข้าเนี่ยชินไหม
ครับ
เอ้ยไม่ต้องไปบังคับมันมาทำเอง เนี่ยท่านต้องการให้เราถึงจุดนี้เนี่ย จุดที่ทำเองนะ มันจะห่างจากความรู้สึกไม่ดีก่อนแหละ
ครับ
ความรู้สึกไม่ดีที่เรากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงจากมนุษย์จากวิญญาณจากทั่วๆไปตามถนนหนทางเนี่ย จะไม่เผือกจะไม่มันจะไม่เสืออะไรทั้งสิ้นละมันก็อยู่กับหลวงปู่อยู่กับคำสวดมนต์ ใหม่ๆก็ไปพอนานๆเข้ามันไม่ไป
ครับ
ไม่มีประโยชน์ จะมานั่งคุยกันจะมานั่งเถียงกันมันไม่ไป ประโยชน์ในการบันทึกท่านบอก มันทำได้ตอนมีชีวิตเนี่ย ตอนนั้นคนเขารู้เนี่ยเขาจะไม่เถียงใคร เขาจะหยุดเขาจะไม่ว่าใครด้วย มึงอยากเถียงก็เถียงไปเขาไม่ไปผสมลงด้วย <laughs> เขาก็เฉยๆอะ
ครับ
ใช่ไหม <laughs> คำเฉยๆของเขาเขาไม่เฉยนะเขาก็อยู่กับหลวงปู่เขาก็อยู่ที่ฟังเอ๊ะพวกนี้มัน เสียเวลาเขาจะคิดไปอย่างนั้นน่ะ เสียเวลาใน ลมหายใจเข้าออกไงมันเป็นประโยชน์และเป็นโทษไง เป็นการบันทึกตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก บันทึกกรรมนั่นแหละที่ว่ากรรมนั่นแหละมันก็มีดีกับไม่ดีนั่นแหละ
ครับ คือความเคยชินที่เราบันทึกมันก็กลายเป็นนิสัยเรานะ
ถูก แล้วก็เปลี่ยน นิสัยโดยสภาพสังคมที่เกิด
โอ
คน้ถึงจะเกิดเป็นหญิงเป็นชายมั่งนะสังเกตไหม อยู่เป็นหญิงอยู่ดีๆเอ้าชาติ ชาติหน้าก็เป็นผู้ชายหรือชาติที่แล้วเป็นผู้ชายดีๆชาตินี้มาเป็นผู้หญิง
ครับ
มันต้องมีเหตุดิ จะเป็นเหตุของเขาที่จะมา โดยกรรมทั้งนั้นแหละ มีกรรมเป็นแดนเกิดนั่นแหละที่เขาว่าจริงๆถ้าพิสูจน์ได้มันก็สมควรจะพิสูจน์นะฮะเพราะตัวเองเนี่ยทำกรรมอะไรไว้เนี่ยมันก็ต้องรู้ดิ
ครับ
อย่างหน้าตาอย่างเราเนี่ยหน้าตาเนี่ย มันก็มาจากอดีตนั่นแหละ